ตัดไผ่กันจ้า อันนี้ก็หาหน่อไผ่ ชูนิ้วหน่อยที <laughs> บุกกอไผ่กันวันนี้จ้ะ พามาชมวิวธรรมชาติ ฮักไปมัน นกจ้ะ มาดูความสวยงามของนกจ้ะ อยู่กับควายฝูงควาย สวยงามมาก ของ คิดเห็นสมัยเด็กไปเลี้ยงควายค่ะ เลยมาถ่ายชีวิตควายกับ นกเนาะนกตัวสีขาวนี่จ้ะ โอ้เห็นแล้ว ดูนกมันแย่งหญ้าควายกิน <laughs> มาแล้วนู่น มาชมความน่ารักของควายกับฝูงนกนะคะ เนี่ยเดินมาหาเจ้าของแล้วเฮ้ย <laughs> หนูมาถ่ายรูปมันเลยมา เห็นแล้วคิดถึงบ้านจ้ะสมัยก่อนเป็นเด็กๆเลี้ยงควายจ้ะ นี่ตรงนี้มีฝูงนกเป็นเพื่อนด้วย โอ้โหสวยงามจ้าธรรมชาติ วิถีชีวิตบ้านนอกเนาะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอ่ะ นี่จ้ะ มีลุงแกมาเลี้ยงควายน่ะ ลุง ยกนิ้วให้หน่อย นี่ นี่นะมีโอ้นี่ หลายตัวนี่นะ ทำเงินได้เยอะอยู่เนาะ <laughs> มีหมาควายไว้ต้อนควายด้วยจ้ะเนี่ย ลุงชินลุงชิน โอ้นี่ ฝึกไว้ช่วยเลี้ยง ช่วยต้อนโอ้ยมดแดงก็กัด นี่จะสวยงามสวยงามค่ะ อย่างนั้นก็คลิปนี้น้องก็ขอจบแค่นี้นะคะพามาดูวิถีชีวิตชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นี่จ้ะ จ้ะแต่ก่อนน้องก็มาเลี้ยงแบบนี้ล่ะ แม่ห่อข้าวให้กับปลาร้าอันนึง ห่อข้าวเหนียวกับปลาร้าให้ไปเลี้ยงควายกัน <laughs> จ้ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่เนี่ยลุงชิน มีน้องหมาคู่ใจมาช่วยต้อนด้วย